สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรา Nof Studio เช่นเคย วันนี้ทุกคนก็กลับมาอยู่กับการสปอยหนังเรื่อง S W A T Firefight หน่วยจู่โจมระห่ำโลก สอง โดยที่หนังเรื่องนี้ก็จะเล่าเรื่องราวของเจ้าหน้าที่หน่วย SWAT ที่มีชื่อว่าพอล พอลได้ถูกไหว้วานให้ไปฝึกหน่วย SWAT ที่เมืองดีทรอยต์เนื่องจากพอลนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ที่มีฝีมือเอามากๆ เขาเลยได้รับความไว้วางใจให้ฝึกหน่วย SWAT ของเมืองนี้ พอลได้เดินทางมาที่เมืองดีทรอยต์และทำการฝึกหน่วย SWAT ที่นี่อย่างเข้มงวด แต่แล้วตัวพอลก็ไม่ได้รู้เลยว่าเรื่องร้ายๆมันกำลังจะเกิดขึ้นที่นี่ โดยที่พอลจะต้องเจอกับอะไรบ้าง และเรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะเป็นยังไง เราไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่าครับ หนังได้เริ่มต้นเรื่องมาที่งานเลี้ยงสนุกสุดเหวี่ยงของชายที่มีชื่อว่าสเลเตอร์ ชายหนุ่มเจ้าของงานเลี้ยงกำลังมีความสุขกับหญิงสาวมากมาย แถมทุกคนภายในงานก็กำลังมั่วสุมยาเสพติดอีกด้วย แต่ในระหว่างที่สเลเตอร์กับเพื่อนๆกำลังมีความสุขกันอยู่ จู่ๆก็ได้มีชายสองคนพร้อมอาวุธปืนเข้ามาในบ้านของสเลเตอร์ ดูเหมือนว่าสเลเตอร์นั้นจะติดเงินชายคนนี้อยู่ และนี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ชายทั้งสองคนมาทวงเงินสเลเตอร์ถึงที่บ้าน ทั้งสองคนได้ยิงปืนและขู่สเลเตอร์ไปว่าถ้าหากเขาไม่เอาเงินมาคืน เขาจะฆ่าทุกคนภายในงานนี้ เรื่องราวมันเริ่มจะบานปลายขึ้น เหตุการณ์นี้มันกลายเป็นเหตุการณ์จับตัวประกันไว้ทำให้ในที่สุดหน่วย SWAT ที่มีหน้าที่ช่วยเหลือผู้คนจึงได้บุกมาที่นี่พอลผู้ที่ได้รับหน้าที่เป็นผู้บัญชาการของหน่วย SWAT เขาได้สั่งให้สมาชิกทุกคนในหน่วยโอบล้อมบ้านหลังนี้ไว้ หลังจากนั้นพอลก็ได้ติดต่อไปหาสเลเตอร์ว่ามันเกิดเรื่องราวอะไรขึ้น ด้านสเลเตอร์เขาก็บอกเพียงแค่ว่ามีคนบุกเข้ามาในงานเลี้ยงของเขา และสเลเตอร์ก็ยังบอกให้พอลรีบเข้ามาจัดการคนพวกนี้ซะ ด้านพอลที่กำลังคุยกับสเลเตอร์เขาก็ดูภาพจากกล้องวงจรปิดไปด้วยทำให้พอลก็รู้ว่าสเลเตอร์นั้นถือปืน เอ เค อยู่เช่นกัน พอลจึงตัดสินใจได้ทันทีว่านี่คือเหตุการณ์คนในแก๊งค้ายาขัดใจกันเอง ในตอนนี้ทั้งสองฝ่ายนั้นก็มีอาวุธแถมข้างในก็ยังมีคนบริสุทธิ์มากมาย พอลและทีมเลยได้รีบพากันบุกเข้าไปด้านในและจัดการกับสเลเตอร์เป็นคนแรกก่อน ซึ่งหลังจากที่จัดการชายเจ้าปัญหาได้แล้ว พอลก็ได้เดินเข้ามาด้านใน ซึ่งเมื่อมาถึงชายคนที่บุกเข้ามาในบ้านของสเลเตอร์ก็ได้จับหญิงสาวคนหนึ่งไว้เป็นตัวประกัน พอลพยายามเกลี้ยกล่อมชายคนนี้ว่าให้ปล่อยตัวหญิงสาวซะ แต่ดูเหมือนว่าชายคนดังกล่าวก็จะไม่ฟังและจะบอกให้พอลนั้นออกไปลูกเดียว พอลเลยตัดสินใจสั่งให้ลูกทีมอีกคนหนึ่งที่อยู่ขนาบข้างชายคนดังกล่าว ยิงกระสุนปืนแรงดันน้ำใส่ไปที่ชายคนนี้ ทันใดนั้นพอลก็ได้พุ่งตัวเข้าไปชาร์จเจ้าหมอนี่ไว้ ซึ่งสิ่งที่พอลทำและตัดสินใจมันดูรวดเร็วและเฉียบคมเอามากๆทุกคนภายในงานต่างปรบมือชื่นชมพอที่จัดการกับชายคนนี้ได้ ไม่นานนักเจ้าหน้าที่ส่วนที่เหลือพร้อมกับนายอำเภอก็ได้เดินทางมาถึง นายอำเภอกล่าวชื่นชมพอลที่สามารถจัดการกับเรื่องนี้ได้โดยที่ไม่มีใครบาดเจ็บเลย และด้วยฝีมือที่สุดยอดของพอลมันก็เลยไปเข้าตานายกเล็กของเมือง พอลได้รับมอบหมายให้ไปสอนงานเจ้าหน้าที่หน่วย SWAT ที่เมืองดีทรอยต์ พอลจะต้องเดินทางไปฝึกคนเหล่านี้ให้ช่วยเหลือตัวประกันได้อย่างมีประสิทธิภาพเหมือนกับทีมของพอล ตอนแรกตัวของพอลก็ไม่อยากไปเลยเพราะว่าเพื่อนของเขาได้ไปแต่เมืองดีๆทั้งนั้น แต่ตัวเขาเองกลับได้ไปที่เมืองดีทรอยต์เป็นเมืองที่ไม่น่าไปซะเลย พอลได้ปฏิเสธนายอำเภอไปว่าเขาไม่อยากเดินทางไปที่นั่น แต่ทางด้านนายอำเภอก็ยังตื้อพอไม่เลิกและยังถามกลับไปเลยว่าพอต้องการเท่าไหร่ พอก็เลยบอกไปว่าเขาต้องการเลื่อนยศเป็นร้อยโทและก็ขึ้นเงินเดือนให้เขาด้วย ดูเหมือนว่าเงื่อนไขที่พ่อขอไปนายอำเภอจะรับได้ ซึ่งเมื่อเข้าทางพอแล้วเขาก็เลยตกลงรับงานนี้ไป พอได้นำเอกสารของทีมหน่วยสวาทประจำเมืองดีทรอยต์กลับมาดูที่บ้าน ซึ่งในระหว่างที่เขากำลังดูเอกสารอยู่ แฟนเก่าของพอลก็ได้นำมื้อค่ำมาให้ ดูเหมือนว่าเธอจะต้องการสานสัมพันธ์คืนกับพอล แต่พอลดันกลับปฏิเสธไปเนื่องจากเขามีงานที่จะต้องทำในคืนนี้ ซึ่งถึงแม้ว่าหน้าที่การงานของพอลนั้นจะทำได้ดีเยี่ยม แต่เรื่องความรักดูเหมือนว่าเขานั้นจะไม่ได้เรื่องเลยต่อมาหลังจากที่พอดูเอกสารเสร็จแล้ว วันถัดมาเขาก็ได้เดินทางมาที่เมืองดีทรอยต์พอได้เดินทางไปยังสำนักงานของหน่วยสวาทซึ่งเมื่อพอเดินเข้ามาด้านในเขาก็ต้องเจอเข้ากับชายคนหนึ่งที่กำลังกินวัฟเฟิลอยู่ โดยที่ชายคนนี้เขาก็มีชื่อว่าเวน เขาอยู่ในหน่วยสวาทมาสี่ปีแล้ว พอเมื่อได้เห็นชายคนนี้เขาก็รู้สึกอึ้งนิดหน่อย ว่าทำไมหน่วยสวาทถึงมายืนกินวัฟเฟิลสบายใจแบบนี้ แต่พอก็ยังไม่ได้ว่าอะไรไป เขาเพียงแค่แนะนำตัวและก็ถามไปว่า ปกติแล้วหน่วยสวาทของเวนจะเดินทางไปถึงที่เกิดเหตุในกี่นาที เวนตอบกลับมาอย่างมั่นอกมั่นใจว่าพวกเขาจะเดินทางไปถึงที่เกิดเหตุโดยเฉลี่ย สิบถึงสิบห้า นาที ทางด้านพอเมื่อได้ยินแบบนั้นเขาก็ไม่รอช้าเริ่มทดสอบหน่วยสวาทของดีทรอยต์ทันที พอได้มาที่สถานีรถไฟประจำเมือง และเขาก็ได้โทรไปแจ้งตำรวจว่าเขานั้นพบเห็นชายคนหนึ่งที่เหมือนจะมีระเบิดอยู่ในกระเป๋า ซึ่งชายคนนั้นมันก็คือตัวของพอลเอง พอต้องการทดสอบหน่วยสวาทว่าจะมาถึงที่นี่ภายใน สิบห้า นาทีจริงไหม ซึ่งมันก็เป็นไปตามคำบอกเล่าของเวน เจ้าหน้าที่ตำรวจรวมถึงหน่วยสวาทได้เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุภายใน สิบห้า นาที ซึ่งเมื่อพวกเขามาถึงหน่วยสวาทก็รีบเข้ามาคุมตัวพอลแต่ทางด้านเวนเมื่อเขาเห็นตัวพอลเขาก็ได้บอกกับเพื่อนๆไปว่าชายคนนี้นั้นเป็นพวกเดียวกับเรา ดูเหมือนว่าจากการทดสอบของพอลหน่วยสวาทของเมืองดีทรอยต์ก็จะทำงานได้ดีพอสมควร แต่พวกเขาก็ยังขาดความรอบคอบและความเร็วอยู่ นี่เลยเป็นจุดประสงค์ที่พอลเดินทางมาที่นี่ ต่อมาพอลได้เดินทางมาหาฮอลแลนเดอร์ผู้บัญชาการของหน่วยสวาทซึ่งพอลก็ได้แจ้งรายละเอียดกับฮอลแลนเดอร์ไป ว่าเขาจะทำการฝึกทุกคนในหน่วยให้พร้อมกับการปฏิบัติงานจริง ซึ่งถ้าหากทุกคนในหน่วยผ่านการทดสอบพอจะเป็นคนออกใบรับรองของ เอฟ บี ไอ ให้ แต่ถ้าเกิดไม่ผ่านพอได้แนะนำให้ฮอลแลนเดอร์หาสมาชิกใหม่ดีกว่า ทางด้านฮอลแลนเดอร์เมื่อได้ยินแบบนั้นเขาก็เริ่มหัวเสียทันทีฮอลแลนเดอร์ได้บอกกับพอไปว่าเขาไม่ใช่คนของที่นี่ไม่มีอำนาจสั่งการอะไรทั้งนั้น แต่ทางด้านพอลถ้าเขาไม่ได้สิทธิ์สั่งการหน่วยสวาทเขาจะไม่ฝึกใครทั้งนั้นและเขาจะเดินทางกลับบ้านทันทีเลยทำให้ฮอลแลนเดอร์ไม่มีทางเลือกเพราะว่าคำสั่งนี้มันมาจากเบื้องบน เขาก็เลยต้องยอมยกอำนาจสั่งการหน่วยสวาทให้กับพอลชั่วคราว หลังจากที่พอลได้สิ่งที่เขาต้องการมาแล้ว เขาก็ได้ออกมาจากห้องของฮอลแลนเดอร์แต่ในตอนที่พอลเดินออกมาพอลก็ได้สวนกับหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งเธอคนนี้มีชื่อว่าคิม คิมเป็นนักจิตวิทยาของเมืองนี้ ซึ่งเธอก็เป็นสาวที่สวยเอามากๆทำให้พอลรู้สึกสนใจในตัวเธอ ซึ่งตัวคิมก็รู้สึกสนใจพอลเช่นกัน ต่อมาพอลได้ตรงไปหาสมาชิกหน่วยสวาททุกคนเพื่อแจ้งว่าพรุ่งนี้จะมีการฝึก แต่ดูเหมือนว่าทุกคนก็จะไม่ค่อยชอบพอลสักเท่าไหร่ เพราะว่าพอลนั้นดูเป็นคนที่เข้มงวดมากๆ แต่ยังไงซะเขาก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าพอมาที่นี่ก็เพราะมาฝึกพวกเขา วันต่อมาทุกคนได้เดินทางมาตามที่พอนัดไว้ โดยที่สมาชิกหน่วยสวาทของเมืองดีทรอยต์ก็มีจัสติน คลาย มันดี้ เวน แล้วก็แดนนี่ พอลได้บอกกับทั้ง ห้า คนไปว่าวันนี้เราจะทำการฝึกฝนพื้นฐาน แต่การฝึกฝนของพอลมันก็เหมือนกับการทดสอบรอบ สาม เดือนของทุกคนเลย มันเป็นอะไรที่หินเอามากๆ แต่ยังไงพวกเขาก็ต้องทำตาม เพราะว่าพอลได้สิทธิ์มีอำนาจสั่งการพวกเขาอยู่ ทุกคนทำตามการฝึกของพอลอย่างเคร่งครัด ซึ่งจากการทดสอบดูเหมือนว่าสภาพร่างกายของหน่วยสวาทเมืองดีทรอยต์นั้นก็ดีอยู่พอสมควร ต่อมาก็คือการฝึกฝนการเข้าจู่โจมแบบเป็นทีม จัสตินเขาได้รับหน้าที่เป็นหัวหน้าหน่วยเนื่องจากเขานั้นมีฝีมือมากที่สุด แต่การทดสอบในรอบนี้ดูเหมือนว่าการประสานงานของทุกคนนั้นจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แถมจัสตินก็ดูจะมั่นใจในตัวเองจนเกินไป พอลก็เลยทำการเอาดัมเบลมาล็อกติดกับแขนข้างที่ถนัดของจัสตินไว้ และให้จัสตินใช้อีกข้างหนึ่งยิงปืน ปรากฏว่าจัสตินนั้นยิงไม่โดนเป้าเลยทำให้เขานั้นหัวเสียเอามากๆ ซึ่งเหตุผลที่พอลทำแบบนี้ก็เพราะว่าต้องการสั่งสอนให้จัสตินรู้ว่าอย่ามั่นใจในตัวเองมากจนเกินไป ในระหว่างที่ทุกคนกำลังฝึกกันอยู่ได้มีวิทยุแจ้งเหตุจับตัวประกันติดต่อมา ซึ่งโดยความที่ทีมของจัสตินเป็นทีม เอ พวกเขาก็ต้องออกปฏิบัติภารกิจก่อน พอลก็เลยสั่งการให้ทุกคนเดินทางไปยังที่เกิดเหตุทันที ซึ่งเมื่อพวกเขามาถึงที่เกิดเหตุ ชายผู้ที่เป็นผู้ต้องสงสัยเขามีชื่อว่าวอเตอร์ ซึ่งวอเตอร์ก็ได้จับหญิงสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่าโรสไว้เป็นตัวประกัน อันดับแรกพอลได้ติดต่อไปหาวอเตอร์เพื่อพูดเกลี้ยกล่อมเขาก่อน แต่วอเตอร์ยังไงเขาก็ไม่ยอมคุยด้วย เขาได้โยนเก้าอี้ที่ติดโทรศัพท์ไว้ลงมาด้านล่าง เนื่องจากวอเตอร์นั้นรู้ว่าโทรศัพท์ที่พอลโทรมานั้นมีการดักฟังไว้ วอเตอร์ได้บอกให้พอลกับทีมออกไปจากที่นี่ทันที เพราะไม่อย่างนั้นจะต้องเจอเรื่องโหดร้ายกว่านี้แน่ๆ ทางด้านพอลที่เห็นว่าวอเตอร์กำลังเครียดแล้ว เขาเลยได้สั่งให้คลายไปประจำการที่ตึกฝั่งตรงข้ามและใช้ปืนสไนเปอร์คอยสนับสนุน ด้านจัสตินเมื่อเขาได้ยินแบบนั้นเขาก็ค้านทันที เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีฝีมือการยิงมากที่สุด เขาควรจะต้องอยู่ในตำแหน่งสไนเปอร์ พอลเลยได้ตวาดใส่จัสตินไปว่านี่มันคือคำสั่งของเขา จัสตินไม่มีสิทธิ์ที่จะฝ่าฝืน ทำให้จัสตินเริ่มไม่ค่อยจะชอบตัวพอลเข้าไปอีก พอลได้พาลูกทีมคนที่เหลือยกเว้นบันดี้ขึ้นมาด้านบน ส่วนคลายก็ไปประจำจุดซุ่มยิงที่ฝั่งตรงข้าม ในที่สุดพอลและคนอื่นๆก็สามารถเข้ามาในห้องของวอเตอร์จนได้ ซึ่งในตอนนี้วอเตอร์ก็กำลังใช้ปืนและจับตัวโรสไว้เป็นตัวประกัน วอเตอร์ได้บอกกับทุกคนไปว่าให้ทุกคนรีบไปซะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นจะต้องเกิดเรื่องร้ายแน่ๆ ทางด้านพอลเขาพยายามพูดเกลี้ยกล่อมให้วอเตอร์มาคุยกันดีกว่า แต่ดูเหมือนว่าวอเตอร์จะไม่ให้ความร่วมมือ พอลก็เลยกดสัญญาณวิทยุให้คลายนั้นจัดการ คลายที่อยู่ตึกฝั่งตรงข้าม เขาก็ได้ทำการยิงปืนใส่วอเตอร์ แต่คลายก็ได้ยิงพลาด โชคยังดีที่วอเตอร์มันก็เสียจังหวะ พอลก็เลยรีบพุ่งตัวไปชาร์จชายคนนี้ไว้อย่างรวดเร็ว ถึงแม้ว่าใครจะยิงพลาด ตอนนี้พวกเขาก็สามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้แล้ว แต่แล้วสิ่งที่พอลไม่ได้คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น โรสที่เป็นตัวประกัน เธอได้หยิบปืนของจัสตินไป หลังจากนั้นเธอก็ได้ทำการเป่าหัวตัวเองทันที ทุกคนช็อกมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะวอเตอร์ เขานั้นร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ ซึ่งวอเตอร์ก็ได้เตือนทุกคนไปแล้วว่าถ้าหากพวกเขาไม่ไปมันจะต้องเกิดเรื่องร้ายแน่ๆและสุดท้ายมันก็ได้เกิดขึ้นจริงๆพอช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากๆเพราะว่าเขาไม่เคยสูญเสียตัวประกันเลยนี่มันเป็นครั้งแรกมันเป็นความรู้สึกที่เขาไม่เคยเจอมาก่อนซึ่งต่อมาหลังจากที่ผ่านเหตุการณ์นี้มาแล้วทุกคนก็ได้มาดื่มแก้เครียดกันเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันที่ตึงเครียดมากๆด้านจัสตินเขาก็ยังไม่เลิกพูดข่มคลายว่าถ้าหากเขาเป็นคนยิงเขาต้องไม่พลาดแน่ๆจนทั้งสองคนนั้นเกือบจะมีเรื่องกันโชคยังดีที่พอมานั่งร่วมโต๊ะก่อนแต่ทางด้านจัสตินที่เขาเริ่มเมาแล้วเขาก็ยังไม่หยุดกลางพอลก็เลยท้าจัสตินวัดชกพลังกันถ้าหากเขาแพ้เขาจะกลับบ้านทันทีแต่ถ้าหากจัสตินแพ้จัสตินต้องออกจากหน่วยไปเลยซึ่งทางด้านจัสตินที่เมาอยู่เขาก็ได้รับคำท้าจัสตินได้เดินตรงไปที่เครื่องเล่นและชกอย่างเต็มแรงซึ่งแรงชกของจัสตินมันก็เยอะเอามากๆทำให้จัสตินนั้นมั่นใจแบบสุดๆและเมื่อถึงตาพอลพอลไม่ได้ชกด้วยมือเปล่าเขาได้หยิบปืนและจับปืนทุบไปที่เครื่องเล่นทำให้คะแนนของพอลนั้นมากกว่าทันทีพอลได้บอกกับจัสตินไปว่าสิ่งที่เขาทำเขาทำเพื่อชัยชนะแต่สิ่งที่จัสตินทำเขาทำเพื่ออวดเบ่งซึ่งหลักการของหน่วยสวาทพวกเขาจะต้องทำทุกอย่างเพื่อทำให้ตัวประกันนั้นปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นอะไรพวกเขาก็ต้องนำมันมาใช้ให้ได้จัสตินที่เสียหน้าอีกแล้วเขาก็ฉุนขาดจัสตินพุ่งเข้าไปจะชกพอลแต่ด้วยความเมาเขาก็ทำอะไรพอลไม่ได้เลยสุดท้ายจัสตินก็ต้องเสียหน้าให้พอลอีกครั้งวันต่อมาจัสตินได้ออกจากทีมไปตามที่พนันกับพอลไว้เรื่องนี้มันทำให้ฮอลแลนเดอร์นั้นโกรธมากๆเพราะว่าจัสตินเป็นมือดีที่สุดพอลก็เลยบอกไปว่าจัสตินเป็นคนที่อวดเบ่งแถมเขายังข่มเพื่อนร่วมทีมด้วยยังไงซะจัสตินก็ไม่เหมาะจะอยู่ทีมนี้และถ้าหากฮอลแลนเดอร์ต้องการหาคนเก่งพอลก็มีคนคนหนึ่งที่จะแนะนำซึ่งคนคนนี้ก็มีฝีมือมากมายโดยคนคนนี้ก็คือหญิงสาวผิวสีที่มีชื่อว่าลอรี่ลอรี่นั้นเคยร่วมรบกับพอลมาก่อนซึ่งเธอก็มีฝีมือมากๆโดยเฉพาะฝีมือการยิงปืนเธอเป็นคนที่ยิงปืนแบบแม่นสุดๆพอลได้ให้ลอรี่สาธิตการยิงปืนให้กับทุกคนในหน่วยดูโดยที่ลอรี่ก็ยิงโดนเป้าตามคำสั่งอย่างเฉียบขาดเอาผู้ชายทุกคนในหน่วยนั้นพากันอึ้งไปเลยโดยเฉพาะคลายที่ดูเหมือนว่าจะสนใจในตัวของลอรี่เขารู้สึกทึ่งในความสามารถของหญิงสาวคนนี้เอามากๆลอรี่ก็ได้ทำการฝึกฝนทุกคนในการยิงปืนซึ่งหลังจากที่ฝึกเสร็จพอลก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านแต่ในระหว่างที่เขากำลังขับรถอยู่ชายปริศนาคนหนึ่งก็ได้โทรมาซึ่งชายคนนั้นก็คือวอเตอร์วอเตอร์ได้โทรมาบอกพอลว่าพอลเป็นคนทำให้โรสตายซึ่งวอเตอร์เคยบอกไปแล้วว่าถ้าหากโรสเป็นอะไรไปพวกเขาทั้งหมดจะต้องรับผิดชอบพอลรู้สึกหัวเสียมากๆว่าทำไมชายโรคจิตคนนี้ถึงโทรมาขู่เขาได้พอลได้ด่าวอเตอร์และรีบตัดสายทิ้งไปแต่พอลก็รู้สึกตังหงิดใจกับเรื่องของวอเตอร์อยู่เหมือนกันวันรุ่งขึ้นในระหว่างที่สมาชิกหน่วยสวาทกำลังจอดรถวอเตอร์ได้ลอบเข้ามาทางด้านหลังพวกเขาและก็ได้ใช้อุปกรณ์อะไรบางอย่างแฮกระบบล็อกรถซึ่งวอเตอร์ก็ได้ทำการขโมยแฟ้มประวัติของทุกคนในหน่วยไปด้านพอลเขาได้ตรงมาหาฮอลแลนเดอร์เพื่อถามว่าทำไมวอเตอร์ถึงได้รับการประกันตัวฮอลแลนเดอร์ก็ได้บอกไป ว่าวอเตอร์นั้นมีเงินจะมาประกัน แถมเขาก็ยังไม่มีท่าทีที่จะนั่งเครื่องบินหลบหนีไปด้วย มันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่วอเตอร์จะได้รับการประกันตัวแบบนี้ พอลรู้สึกโกรธในการกระทำของฮอลแลนเดอร์มากๆ เพราะว่าวอเตอร์ดูเหมือนว่าจะมีสุขภาพจิตไม่ปกติ พอลก็เลยมาขอให้คิมทำเอกสารเพื่อขอควบคุมตัววอเตอร์อีกสองวัน แต่คิมก็ได้ตอบว่าเธอทำไปแล้ว แต่ศาลได้ปฏิเสธมา แถมคดีของวอเตอร์ คนที่เป็นคนร้ายจริงๆไม่ใช่เขา เป็นโรสต่างหาก โรสนั้นมีรายงานปัญหาสุขภาพจิต และปืนนั้นมันก็เป็นปืนของเธอ หมายความว่าคนที่เป็นตัวประกันก็คือวอเตอร์นั่นเอง นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำไมในตอนที่พอไปถึงที่เกิดเหตุวอเตอร์ถึงพูดกับเขาแบบนั้น ทั้งคู่ก็พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของวอเตอร์ไปสักพัก แต่แล้วก็มาจบด้วยเรื่องที่พอชวนคิมไปกินข้าว ซึ่งคิมก็ได้ตอบตกลงไป และเมื่อถึงตอนกลางคืนทั้งคู่ก็ได้ไปทานข้าวกัน ทั้งสองก็พูดคุยกันอย่างถูกคอจนสุดท้ายก็ได้ไปจบกันที่บ้านของคิม แต่ในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังมีความสุขอยู่ พอลก็ไม่ได้รู้เลยว่าตอนนี้วอเตอร์กำลังจับตาดูพวกเขาอยู่ ดูเหมือนว่าวอเตอร์นั้นจะไม่ใช่ชายธรรมดาซะแล้ว วอเตอร์เขาได้ไปนัดพบกับชายคนหนึ่ง ซึ่งวอเตอร์ก็ได้ list สิ่งของให้ชายคนนี้ไปหามา ทางด้านพอลเขาก็ยังคงฝึกฝนทีมของตัวเองต่อไป โดยในตอนนี้ทีมของเขาก็ได้ลอรี่คนที่มีความสามารถเข้ามาเสริมทัพด้วย การฝึกฝนของพอลมันก็คงยังเข้มงวดเช่นเคย ตอนนี้การบุกของทีมเริ่มจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่มันก็ยังใช้เวลามากเกินไป พอลเลยได้กำชับทุกคนไปว่าให้ใช้เวลาน้อยกว่านี้ เช่นเคยหลังจากที่พอลฝึกเสร็จเขาก็ได้กลับมาพักที่บ้าน แต่แล้วในระหว่างที่พอลกำลังดื่มน้ำเขาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง พอลได้หยิบปืนและเดินไปตรวจสอบทันที แต่เมื่อเขาเดินไปถึง เขาก็เจอเพียงแค่พวงหรีดที่ตั้งอยู่กลางบ้าน ซึ่งพวงหรีดนั้นก็เขียนว่าเพื่อโรสตลอดไป เรื่องราวมันชักเริ่มไม่ค่อยดีแล้ว พอลได้เดินทางกลับไปที่สถานีเพื่อตรวจสอบที่อยู่ของวอเตอร์ จนพอได้รู้ที่อยู่ของวอเตอร์เขาเลยเดินทางไปที่บ้านหลังนั้น พอได้ทำการสะเดาะกุญแจและลอบเข้าไปในบ้านเพื่อหวังว่าจะจับตัววอเตอร์ให้ได้ แต่เมื่อพอเข้าไปด้านในแล้ว เขาก็ต้องพบเพียงแค่คู่รักวัยชราที่อยู่กันสองคนเพียงแค่นั้น ดูเหมือนว่าพอจะเต้นอยู่บนฝ่ามือของวอเตอร์มาโดยตลอด พอได้รีบออกมาจากบ้าน เขากำลังครุ่นคิดอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่และแล้ววอเตอร์ก็ได้ติดต่อมา วอเตอร์ได้พูดเยาะเย้ยพอไป ว่าตอนแรกก็ทำให้ตัวประกันตาย แล้ววันนี้ยังมาบุกผิดบ้านอีก ตอนนี้ชื่อเสียงของพอที่สั่งสมมามันป่นปี้หมดแล้ว พอที่เริ่มฉุนขาดก็เลยด่าสวนกับวอเตอร์ไป ว่าเขาจะต้องจัดการกับวอเตอร์ให้ได้ แต่วอเตอร์ก็ดูไม่รู้สึกร้อนใจอะไรเลย วอเตอร์ได้ตอบกลับมาว่าเขาจะไปงานศพของพอนะ ซึ่งหลังจากที่พอวางสายเขาก็รู้สึกเอะใจอะไรบางอย่าง พอเลยก้มลงไปดูที่ใต้รถ จนพอได้เจอกับระเบิดที่ดูเหมือนว่าวอเตอร์จะนำมันมาติดไว้ และถ้าหากพอขับรถออกไปป่านนี้เขาคงตายไปแล้ว พอได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาจัดการกับระเบิดที่อยู่ใต้รถของเขา ฮอลแลนเดอร์ที่รู้เรื่องเขาก็ได้เดินทางมาที่นี่ด้วย ซึ่งฮอลแลนเดอร์ก็ได้นำตั๋วเครื่องบินบินกลับ แอล เอ มาให้กับพอล เนื่องจากตัวของพอลนั้นถูกเพ่งเล็งจากวอเตอร์ ถ้าหากพอลอยู่ที่นี่ต่อไปมันจะต้องเกิดเรื่องวุ่นวายแน่ๆ แต่พอลก็ได้ปฏิเสธพร้อมกับยืนกรานว่าเขามีหน้าที่ฝึกหน่วย SWAT ของที่นี่อยู่ เขาจะไม่ยอมไปไหนทั้งนั้น พอลได้ขับรถออกมาด้วยอาการฉุนเฉียว ซึ่งเขาก็ได้ไปปรึกษาเรื่องนี้กับคิม คิมที่เป็นนักจิตวิทยา เธอก็วิเคราะห์ และสรุปได้ว่าตอนแรกวอเตอร์นั้นหมกมุ่นอยู่กับโรส แต่เมื่อโรสตายไปแล้ววอเตอร์ก็เลยมาให้ความสนใจกับพอลแทน ในเวลาเดียวกันตัววอเตอร์ก็กำลังดูประวัติข้อมูลของพอลอยู่ ซึ่งในระหว่างที่เขากำลังดูข้อมูล เขาก็ได้เล็งปืนไปที่รูปของพอลด้วย นั่นคงหมายความว่าเขาต้องการหมายหัวคนที่มาทำให้คนรักของเขาตายไป ตัดภาพมาที่ฝั่งของพวกพอล ตอนนี้มันก็ถึงวันที่ทีม SWAT จะต้องเข้ารับการทดสอบจากพอลเพื่อให้ได้รับใบอนุญาต แต่ก่อนที่พวกเขาจะได้เริ่มทดสอบกัน ก็ได้มีวิทยุติดต่อมาเพื่อแจ้งเหตุว่ามีเหตุจับตัวประกันไว้ ทีมของพอลก็เลยต้องรีบมุ่งหน้ามาที่นี่ ซึ่งในตอนนี้ในที่เกิดเหตุได้มีคนร้ายจำนวนหนึ่ง ได้จับตัวประกันไว้ในร้านสะดวกซื้อ ทางด้านพอลเมื่อเขามาถึงเขาก็เริ่มเจรจากับคนร้ายทันที โดยพอลได้ต่อรองกับคนร้ายให้ส่งตัวคนเจ็บออกมาก่อน และเขาจะจัดหารถตามที่คนร้ายต้องการ พวกคนร้ายก็เลยยอมปล่อยตัวคนเจ็บออกมา พอลได้สั่งให้จัสตินที่ไปสังกัดอยู่อีกทีมไปรับตัวคนเจ็บออกมา ซึ่งจัสตินก็พาคนเจ็บกลับมาได้อย่างปลอดภัย แต่หลังจากที่พวกคนร้ายส่งตัวคนเจ็บออกมาแล้ว วอเตอร์ก็ได้โทรไปหาคนร้ายด้านใน โดยที่เรื่องราวทั้งหมดมันก็เป็นแผนของวอเตอร์ วอเตอร์ได้จ้างให้คนร้ายมาทำเรื่องในวันนี้ วอเตอร์ได้โทรมาบอกกับคนร้ายให้ออกไปทางด้านหลัง แต่คนร้ายมันก็ไม่ยอมออก วอเตอร์ก็เลยสั่งให้คนร้ายจัดการหญิงสาวคนที่อยู่ภายในร้านซะ เจ้าพวกคนร้ายมันก็เลยทำตามที่วอเตอร์บอก มันได้จับตัวหญิงสาวที่เป็นตัวประกันและเดินออกมาทางด้านหน้า ตอนนี้ท่าทางของเจ้าคนร้ายมันดูคลุ้มคลั่งเอามากๆพอที่เห็นว่าท่าทีไม่ค่อยดี เขาเลยได้สั่งให้ลอรี่ที่ซุ่มดูอยู่จัดการคนร้ายคนนี้ซะ ลอรี่ก็เลยทำการลั่นไกสังหารคนร้ายคนนี้อย่างรวดเร็ว ทันใดนั้นสมาชิกคนอื่นๆก็ได้บุกเข้าไปจัดการกับคนร้ายด้านใน ซึ่งโดยความที่พอลฝึกคนพวกนี้มานานทำให้พวกเขานั้นบุกอย่างมีประสิทธิภาพ จนในที่สุดทีมของพอลก็สามารถจัดการกับคนร้ายทุกคนและช่วยเหลือตัวประกันทุกคนออกมาได้อย่างปลอดภัย หลังจากจบปฏิบัติการในครั้งนี้ บันดี้ได้ตรวจสอบและพบว่าวอเตอร์ได้โทรมาติดต่อกับคนร้าย แต่บันดี้ก็พยายามแกะรอยโทรศัพท์ของวอเตอร์แล้ว แต่ไม่ว่าจะทำยังไงเขาก็ไม่สามารถตามรอยวอเตอร์ได้เลย พอลรู้สึกหัวเสียเข้าไปอีก เพราะว่าเขาไม่รู้เลยว่าวอเตอร์มันต้องการอะไร แถมตอนนี้พอลก็ยังหาตัววอเตอร์ไม่เจออีก ทำให้เขานั้นอารมณ์เสียมากๆ พอลก็ได้ไปยิงปืนเพื่อสงบสติอารมณ์ แต่ในระหว่างที่พอลกำลังยิงอยู่วอเตอร์ก็ได้ติดต่อมา ตอนนี้วอเตอร์ก็กำลังซ้อมยิงปืน sniper อยู่เหมือนกัน ซึ่งฝีมือของวอเตอร์มันก็ไม่ธรรมดาเลย เขายิงโดนเป้าในจุดสำคัญทุกนัดทำให้จากเหตุการณ์นี้พวกเราจะได้รู้ว่าวอเตอร์จะต้องเป็นคนที่มีฝีมือมากแน่ๆ ทั้งสองคนได้พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้น พอที่ฉุนขาดเขาก็ได้ประกาศกับวอเตอร์ไปเลยว่าไม่ว่ายังไงเขาจะจัดการกับวอเตอร์ให้ได้ ส่วนทางด้านวอเตอร์ก็พูดเช่นกัน เขาได้บอกกับพอไปว่าโรสตายเพราะแก ต่อไปมันก็เป็นตาของพอที่ต้องตายด้วยความผิดของตัวเองเหมือนกัน วันต่อมาในระหว่างที่พอลกำลังจะขึ้นรถไปทำงาน เขาได้เหลือบไปเห็นเจ้าหน้าที่สองคนที่อยู่ด้านหลัง เจ้าหน้าที่สองคนนี้เป็นคนจากรัฐบาลกลาง มีเรื่องที่จะต้องคุยกับพอล ทั้งคู่ได้แจ้งกับพอลและก็พวกของฮอลเลนเดอร์ว่าตอนนี้พวกเขากำลังตามหาใครบางคนอยู่ และคนคนนั้นมันก็คือวอเตอร์นั่นเอง ทั้งสองได้บอกไปว่าวอเตอร์นั้นเป็นสินทรัพย์ของรัฐบาลกลาง เป็นสิ่งที่มีค่ามากๆ เมื่อพอได้ยินเขาก็ได้ถามทั้งคู่ไปว่าวอเตอร์นั้นเป็นอะไรกันแน่ เป็นสายลับ เป็น เอฟ บี ไอ หรือเป็นเจ้าหน้าที่ส่วนไหน แต่ทั้งคู่ก็ไม่สามารถตอบอะไรพอได้ เพราะว่าเรื่องของวอเตอร์นั้นเป็นความลับระดับสุดยอด ซึ่งในระหว่างที่ทั้งสองฝ่ายกำลังถกเถียงกันอยู่ คนที่พวกเขากำลังตามหาก็ได้มาถึง วอเตอร์ได้มาที่นี่เพื่อมาหาพอพร้อมกับช่อดอกไม้ ทางด้านพอเมื่อเห็นวอเตอร์เขาก็ได้พุ่งเข้าไปจัดการกับวอเตอร์ทันที พอต้องการคุมตัววอเตอร์ไว้เนื่องจากวอเตอร์นั้นเป็นคนที่อันตรายมากๆ แต่ด้วยอำนาจของรัฐบาลกลางทำให้พวกเขาไม่สามารถทำอะไรวอเตอร์ได้ เจ้าหน้าที่ทั้งสองเลยพาตัววอเตอร์ออกไปส่วนพอที่กำลังฉุนขาดฮอลเลนเดอร์ก็ได้มาห้ามพร้อมกับไล่ให้พอนั้นกลับบ้านของเขาไปซะ ตัดภาพไปที่วอเตอร์ที่ถูกเจ้าหน้าที่สองคนพาตัวไปแล้ว ทั้งสองคนได้ไปจอดรถพักเพื่อหาอะไรกิน แต่ในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังชะล่าใจ ทั้งคู่ก็ได้ถูกวอเตอร์จัดการได้อย่างง่ายดายวันต่อมาพอได้ติดต่อไปหาบันดี้ พอต้องการให้บันดี้มาคอยคุ้มกันคิมที่บ้าน เพราะว่าวอเตอร์อาจจะโผล่ตัวมาที่นี่ก็ได้ พอได้กำชับให้บันดี้คอยเฝ้าที่นี่ไว้ ซึ่งหากวอเตอร์โผล่มาให้บันดี้ยิงก่อนแล้วค่อยถาม ซึ่งหลังจากที่สั่งบันดี้เสร็จแล้ว พอก็ได้เดินทางไปยังที่เกิดเหตุ ซึ่งที่ที่พอมุ่งหน้าไปมันก็คือที่ที่เจ้าหน้าที่ทั้งสองคนถูกวอเตอร์จัดการ เมื่อเป็นแบบนี้พอรู้ได้ทันทีว่าวอเตอร์มันจะต้องไปหาคิมแน่ๆ เขาเลยรีบขับรถกลับมาซึ่งในเวลาเดียวกันวอเตอร์มันก็ได้มาที่นี่จริงๆ วอเตอร์ได้จัดการกับบันดี้ทันที หลังจากนั้นวอเตอร์ก็ได้เข้าไปในบ้านเพื่อจับตัวของคิมไป ทางด้านพอลเมื่อเขากลับมาถึง เขาก็ต้องเจอเข้ากับร่างของบันดี้ที่นอนจมกองเลือดอยู่กลางถนน ด้วยความเป็นห่วงคิมแฟนสาว พอลก็เลยรีบเข้าไปด้านใน แต่เขาก็ต้องพบเพียงแค่ป้าย ที่วอเตอร์เขียนบอกไว้ว่าเขาได้จับตัวคิมไปแล้ว ตอนนี้เรื่องราวที่วอเตอร์จับคิมไปมันดูใหญ่โตมากๆแต่ฮอลเลนเดอร์ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ เนื่องจากเขาต้องรอคำสั่งจากทางรัฐบาลกลางก่อน และเนื่องด้วยไม่มีใครไปตามหาตัวคิมเลย ไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือหน่วยสวาท ทำให้พอนั่นโกรธมากๆ เขาเลยได้ด่าฮอลเลนเดอร์ไป ฮอลเลนเดอร์ก็เลยปลดอำนาจสั่งการหน่วยสวาทจากพอออก และสั่งให้พอบินกลับบ้านตัวเองไปซะ เพราะว่าถ้าหากพอกลับไปตั้งแต่แรกมันคงไม่เกิดเรื่องแบบนี้ ซึ่งในตอนที่พอถูกฮอลเลนเดอร์ไล่ ไม่ว่าจะเป็นตัวของลอรี่หรือแม้กระทั่งตัวคลาย ทั้งคู่ก็จะขอลาออกด้วยแต่หากตัวพอถูกปลด แต่พอก็ได้ห้ามทั้งสองคนไว้ เพราะว่าเรื่องนี้ไม่เป็นเรื่องของเขา เขาจะจัดการเอง พอได้เดินออกไปเพื่อหวังว่าจะจัดการสะสางเรื่องราวนี้ ส่วนทางด้านทีม SWAT จู่ๆได้มีวิทยุเข้ามาแจ้งเหตุว่ามีชายคนหนึ่งได้จับตัวประกันไว้และขู่กำลังจะฆ่าตัวตาย ฮอลแลนเดอร์ก็ได้สั่งให้ทีมทุกคนออกปฏิบัติการ โดยมีรอรี่เป็นคนสั่ง ทีม SWAT ที่มีรอรี่เป็นคนสั่งการ รีบมุ่งหน้ามายังที่เกิดเหตุ แต่เมื่อพวกเขามาถึงมันก็มีแค่หน่วยของเขาเพียงหน่วยเดียว ทุกคนงงมากๆว่าทำไมถึงมีแค่พวกเราแบบนี้ แต่ตอนนี้พวกเขาก็ไม่สามารถรออะไรได้ รอรี่เลยสั่งให้ทุกคนบุกเข้าไปด้านในเพื่อช่วยเหลือตัวประกันทันที คลายที่เป็นคนบุกเข้ามาด้านบนเขาก็ได้เจอเข้ากับชายคนที่กำลังจะฆ่าตัวตายตัวของคลายพยายามที่จะเดินเข้าไปเกลี้ยกล่อมแต่เขาก็ต้องถูกชายคนนี้ยิงปืนช็อตไฟฟ้าใส่หลังจากนั้นตัวของคลายก็ถูกจับโยนลงมาใส่รถด้านล่างลอรี่ที่เห็นแบบนี้เธอก็ตกใจมากๆเธอเลยรีบจะไปดูอาการของคลายแต่เธอก็พลาดถูกวอเตอร์ที่ลอบเข้ามาด้านหลังเล่นงานจนลอรี่ก็ได้ถูกจัดการไปอีกคนทางด้านเวนที่อยู่ด้านนอกเมื่อเขารู้ว่าทีมถูกเล่นงานเขาก็เลยจะบุกเข้าไปด้านในแต่เวนก็ต้องเจอเข้ากับระเบิดของวอเตอร์ที่ติดตั้งไว้ทำให้เขาถูกแรงระเบิดเล่นงานอย่างจังแดนนี่ที่ไม่สามารถติดต่อใครได้แล้วเขาเลยวิทยุขอกำลังเสริมมาที่นี่แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ทันการแล้วเนื่องจากวอเตอร์ได้จับตัวคลายพร้อมกับลอรี่ขับรถหลบหนีไปแล้วซึ่งหลังจากที่วอเตอร์จับตัวทั้งสองมาได้วอเตอร์ก็ได้โทรไปหาพอลเพื่อบอกว่าตอนนี้เขาได้เพื่อนร่วมทีมของพอลมาแล้วพอลมีเวลาสิบห้านาทีเพื่อช่วยเหลือชีวิตเพื่อนพร้อมกับแฟนสาวโดยที่สถานที่ที่วอเตอร์จับตัวทุกคนไปมันก็คือตึกเดียวกันกับตึกที่พอลจะใช้ทดสอบหน่วยสวาทเมื่อพอลได้ยินแบบนี้แล้วเขาก็เลยตอบกับวอเตอร์ไปว่าเดี๋ยวเขาจะจัดให้พอได้ขับรถกลับไปที่สถานีเพื่อเตรียมอาวุธไปจัดการกับวอเตอร์และเมื่อพอเตรียมอาวุธเสร็จสรรพแล้วเขาก็ได้ขับรถมายังตึกดังกล่าวซึ่งเมื่อพอมาถึงคนแรกที่เขาเจอก็คือตัวของคลายที่ถูกจับมัดมือห้อยไว้พอลได้ช่วยเหลือคลายก่อนเลยและได้ให้อาวุธปืนกับคลายไว้ป้องกันตัวแต่คลายที่เขาชอบลอรี่อยู่เขานั้นก็หัวรั้นจะเข้าไปช่วยเหลือลอรี่ให้ได้จนสุดท้ายคลายก็ต้องถูกลูกน้องของวอเตอร์ยิงเข้าใส่อย่างจังพอที่เห็นแบบนี้เขานั้นก็ยิ่งโกรธเข้าไปใหญ่พอได้รีบวิ่งไล่ไปจัดการกับลูกน้องของวอเตอร์ทั้งคู่ยิงต่อสู้กันอย่างดุเดือดจนกระสุนทั้งสองฝ่ายนั้นหมดทั้งตัวของพอและลูกน้องของวอเตอร์ก็กำลังรีบ reload กระสุนและก็เป็นฝั่งของพอที่ไวกว่าพอสามารถจัดการกับลูกน้องของวอเตอร์ไปได้วอเตอร์ที่เห็นว่าพอสามารถจัดการกับลูกน้องตัวเองได้แล้วเขาก็ได้วิทยุไปบอกพอว่าตอนนี้พอนั้นเหลือเวลาเพียงแค่ห้านาทียังเหลือลอรี่กับคิมที่ถูกจับตัวไว้ซึ่งถ้าหากครบเวลาระเบิดที่ถูกติดตั้งไว้ก็จะฆ่าทั้งสองคนทิ้งแน่นอนพอรีบตรงไปช่วยเหลือลอรี่ที่ถูกจับตัวไว้ที่ชั้นสามก่อนและเมื่อพอขึ้นมาถึงเขาก็ต้องเจอเข้ากับลอรี่ที่ถูกจับเอาระเบิดมัดติดกับตัวไว้ชนวนระเบิดที่วอเตอร์ทำมันเป็นอะไรที่แก้ยากมากๆตอนนี้ลอรี่เธอนั้นลนลานไปหมดเพราะว่าเธอนั้นกลัวตายแต่พอเขานั้นหัวไวเขาได้หยิบถังดับเพลิงมาฉีดใส่ระเบิดทำให้ชนวนระเบิดนั้นเกิดความเย็นเพื่อยื้อเวลาไว้สุดท้ายพอก็สามารถตัดชนวนระเบิดจนเวลานับถอยหลังมันได้หยุดลงทำให้ในที่สุดพอก็สามารถช่วยลอรี่ให้ปลอดภัยได้แต่เรื่องราวมันก็ยังไม่จบยังเหลือคิมอีกคนหนึ่งซึ่งคิมก็ถูกจับตัวไว้ที่ชั้นแปดเป็นห้องที่พอเตรียมไว้ทดสอบทุกคนในทีมพอได้รีบวิ่งขึ้นไปด้วยความกดดันจนในที่สุดเขาก็ได้มาเจอเข้ากับวอเตอร์แต่ในมือของวอเตอร์เขาก็ได้กดสลักระเบิดไว้แล้วซึ่งถ้าหากเขาปล่อยมือระเบิดที่อยู่กับคิมมันก็จะระเบิดและจะทำให้ทุกคนรวมถึงตัวของพอต้องตายลงที่นี่วอเตอร์ได้ใช้ปืนจ่อไปที่หัวตัวเองและได้บอกให้พอนั้นเกลี้ยกล่อมเขาเกลี้ยกล่อมมาให้เขาฆ่าตัวตายตอนนี้วอเตอร์นั้นคลุ้มคลั่งมากๆยังไงซะเขาต้องฆ่าตัวตายเพื่อหวังจะฆ่าทุกคนแน่จนในที่สุดวอเตอร์ก็ได้ลั่นไกแต่ปรากฏว่าปืนของเขามันได้ขัดข้องพอได้ใช้จังหวะนี้พุ่งเข้าไปจัดการกับวอเตอร์พอมัดมือของวอเตอร์ไม่ให้วอเตอร์ปล่อยมือจากเครื่องระเบิดได้ ทั้งสองคนได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือด แต่ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นฝั่งของพอที่ได้เปรียบ ทางด้านลอรี่ที่เธอวิ่งลงไป เธอก็ได้ไปหยิบ sniper และไปยิงคุ้มกันที่ตึกฝั่งตรงข้าม เธอได้ยิงช่วยเหลือคิมที่ถูกจับตัวไว้จนคิมได้หลุดจากการถูกมัด ทางด้านคิมเธอก็ได้รีบถอดเสื้อกั๊กระเบิดออก ในเวลาเดียวกันตอนนี้พอก็กำลังจัดการกับวอเตอร์อยู่ พอได้ผลักวอเตอร์ไปที่กำแพง ส่วนคิมก็ได้ถอดเสื้อกั๊กระเบิดโยนไปที่วอเตอร์เช่นกัน ทันใดนั้นพอก็ได้ยิงปืนไปที่ระเบิดทำให้เกิดการระเบิดขึ้นอย่างรุนแรง ตัวของวอเตอร์ถูกแรงระเบิดจนตัวเขาก็เด็นตกตึกลงมา ส่วนพอและคิมทั้งสองคนก็สามารถวิ่งหนีแรงระเบิดและรอดตายมาได้อย่างฉิวเฉียด ในที่สุดพอก็สามารถจัดการกับวอเตอร์ลงได้ ส่วนคนที่ถูกวอเตอร์เล่นงานตอนนี้ทุกคนก็ปลอดภัยแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เดินทางมาที่นี่รวมถึงฮอลแลนเดอร์ด้วย ฮอลแลนเดอร์กล่าวชื่นชมพอลที่สามารถจัดการกับวอเตอร์และช่วยเหลือทุกคนได้แบบนี้ ฮอลแลนเดอร์ได้ชวนให้พอลอยู่ที่เมืองนี้ต่อ แต่พอลก็ได้ตอบปฏิเสธไปและบอกไปว่าเขาจะกลับบ้าน ส่วนการทดสอบหน่วยสวาทของเมืองดีทรอยต์พอลก็ตัดสินใจแล้วว่าทุกคนนั้นสอบผ่าน เพราะว่าทุกคนสามารถร่วมมือกันจัดการกับคดีของวอเตอร์ได้ พอลได้เดินตรงมาหาคิมพอลนั้นรู้สึกเป็นห่วงเธอเหมือนที่ไม่เคยเป็นห่วงใครมาก่อน พอลได้ชวนให้คิมไปหาน้องสาวที่ แอล เอ ด้วยกันกับเขาไหม เพราะว่าคิมเคยบอกกับพอมาว่าเธอมีน้องสาวอยู่ที่นั่น ด้านคิมเธอรู้สึกขอบคุณในตัวของชายคนนี้มาก เธอได้ตอบตกลงพอไป เพราะว่าเธอรู้ดีว่าเธอนั้นเลือกผู้ชายไม่ผิด สุดท้ายทั้งคู่ก็ได้กอดและจูบกันอย่างมีความสุข และหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง SWAT Firefight หน่วยจู่โจมระห่ำโลก สอง โดยที่หนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปถึง ห้าจุดสาม คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato ไป สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าเป็นหนังภาคต่อที่สนุกอีกเรื่องหนึ่ง ยังไงทุกคนอย่าลืมไปหาดูกันให้ได้นะ เหมือนเดิมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนที่จะจากกันไป อย่าลืมถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟนะครับ ขอบคุณครับ